สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กันที่พันทิป โอเคค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่พันทิปเรียบร้อยแล้วนะคะ อะไรคือพันทิปคะพี่หวาน
พันทิปคือตลาดติดแอร์ ปึ้ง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 ไม่ใส่ซาวด้วย
ไม่ใช่
คือตอนนี้ทุกคนอ่ะมาเดินพันทิปเยอะมากพันทิปทำไมคนถึงมาเดินเยอะ
อือหือ
เพราะว่า
อืม
มันคือตลาดมือสองติดแอร์ด้วย ตลาดมือสองคือของมันถูกซึ่งวันนี้เรามาตามล่าหาอะไรคะพี่ปังปัง
อืม อืม วันนี้ก็คือแต่ละคนก็จะหาชุดเสื้อผ้าไปเที่ยวไป ได้ปะวะ
ถูกได้นะ
คือ ไป นะคะ และพันทิปแน่นอนว่าเสื้อผ้าถูกมาก คือตอนนี้ก็คือได้คนละ
ได้กันมาแล้ว
ตัวสองตัวไปแล้วนะคะ
นี่เพิ่งมาถึงแต่ว่าเลือกไปแล้วอยากได้อะไร
มีในใจทุกคนตรงนี้ต้องมีในใจ
เอางี้ตัวละ10 20ก็มี
แล้วคือพี่หวานคะการที่เราสมัยนี้เนี่ยเด็กรุ่นใหม่เจนเราหันมาดูเสื้อผ้ามือสองกันเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ดีไหมคะพี่หวาน
สิ่งที่ดีมากอย่างที่ทุกคนน่าจะเคยเห็นแบบว่ารณรงค์ไอ้พวกแบบว่าแชร์ใน YouTube ได้แชร์ใน Story IG ใช่ปะที่แบบว่า
อืม
ลดการใช้ fast fashion การที่แบบว่าไม่ใช้
อืม
SHEIN อะไรเงี้ยและการที่เราวันนี้เรามาพาทุกคนไปเดินพันทิปใช่ปะมันคือการที่เราเนี่ยได้ใช้เสื้อผ้ามือสองเราจะได้แบบว่าประหยัดแล้วก็ไม่แบบว่ารณรงค์เรียกว่าเราจะไม่ส่งต่อแบบว่าของที่มันสิ้นเปลืองปะแล้วก็เราจะได้เวลาในราคาที่ถูกด้วยเราก็จะได้สนับสนุนแบบว่าพ่อค้าแม่ขายที่เขาแบบว่าเป็นแบบ
อืม ถูก
local อะไรเงี้ยไม่ต้องไปสนับสนุนแบรนด์ไม่ได้บอกนะว่าการสนับสนุนแบรนด์เนมมันไม่ดีแต่ว่าการที่เรามาสนับสนุนคนที่เขาแบบว่าเป็นพ่อค้าแม่ขายที่แบบว่าเป็นคน
ถูก อือหือ
local เนี่ยมันคือสิ่งที่ดีเว้ยเราได้ช่วยเหลือมันได้กระจายรายได้สู่ชุมชนนี
เออเออตื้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 อโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะได้อะไรบ้างนะคะ
่
Let's go มา อันนี้อะไรคะ
อันนี้เป็นกระโปรงยีนค่ะ
กระโปรงยีนร้านที่เท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
ร้านที่ร้านแรกค่ะ
เฮ้ยโอเค
ร้านแรก
ร้านแรก โอเคแล้ววันนี้นะคะ เรามี challenge ให้เพื่อนๆด้วยนั่นก็คือเราจะมาดูกันว่าวันนี้ในหมดวันทุกคนจะเสียตังค์กันไปคนละเท่าไหร่
เท่าไหร่
มาเริ่มที่น้องมิตังค่ะ คิดว่าวันนี้จะเสียตังค์เท่าไหร่คะ
คิดว่าน่าจะไม่เกิน200เพราะว่า เขาเรียกว่า budget มีแค่นี้
มันจะมีแค่นี้200
อันนี้100ก่อนละ
100 เดี๋ยวไปบอกเขาสิ คิดว่าวันนี้จะเสียตังค์เท่าไหร่คะในพันทิป
อุ้ย300ฟิวๆค่ะ
300 feel feel หรือเปล่า
อันนี้150เอง อันนี้50 บาทไม่เป็นไร
ได้ตั้งหลายตัวแค่150เอง
เราวันนี้คิดว่าจะเสียตังค์เท่าไหร่คะพี่พิจารณาก่อนพิจารณาก่อน
คืออภิสดาก่อน
พิจารณาเดินเล่นๆชิวๆ100
อ่ะพี่หวาน
คือนี่มาพาเพื่อนมาเฉยเคยมาแล้วไม่ซื้ออะไรค่ะไม่เสียตังค์
พี่ฟางก็เสื้อตัวเก่งตัวอาจจะไม่เกิน100เดี๋ยวมารอดูกันว่าหมดวันแล้วเราจะเสียตังค์คนละเท่าไหร่เจอ หวาน มึงมันตะโกนชื่อมึง
ไหน
มึงเห็นปะมันตะโกนเรียกชื่อมึง
มา
หวาน
อะไรอ่ะ
หวาน
ว่า
อะไรนะหวาน
ดังขึ้นอีก โอเคได้ยินแล้วอุ๊ย
มึงเรียกชื่อมึง
น่าสนใจมากจริงๆอยากจะเดินไปดูนะคะ
น่าสนใจมากจริง
แน่นไปหน่อย
ถ้าสมมติว่าเป็นอันนี้ก็จะใส่แบบว่าคือมันดูใช้อะไรไม่ได้จริงๆแล้วจะใส่แอะอุ้ยหวานมากใส่
อันนี้เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ
20 บาทนี่20 บาท พี่หวานใส่แบบว่า
ต้อง
ถูกต้อง
ถูกต้อง
ต้องหมด
ใครเป็นภูมิแพ้อ่ะ
เหมือนแบบจ่ายตลาด ใครเป็นภูมิแพ้อย่าลืมกินยาแก้แพ้มา
ยายในเรื่องนั่นน่ะ เป็นเรื่องอะไรในที่มันเป็นคุณยายของทรินิตี้อ่ะ
ไอ้นั่นน่ะที่มันเป็นลูกเยอะๆอ่ะเด็กๆอ่ะ
ไอ้ที่เป็นสัตว์เยอะๆ ไปซื้อผลไม้กันค่ะ
และแอดดี้แอดดี้แอดดี้
นี่นะคะเราสามารถ describe ความแตกต่างของเรากับเพื่อนได้อย่างชัดเจน
ผ่านสี่กระเป๋านะคะ
ผ่านสี
อันนี้ของหวาน
และสไตล์
และนี่ของกู
นี่นะคะใบละ20ใบละ 20ต้องแปะพิกัดปะ
คือจึ้ง จึ้ง
2A3 นะคะ นี่ค่ะกระเป๋า20น่ารักมาก
ไหนคะอุ้ยมีกี่ตาคะ
แต่เหมือนเพราะรวย
มี2ตาเดี๋ยวเราเลือกที่จะมีกี่แว่นกี่อันก็ได้
รวย
แว่นกี่อันก็ได้
เนี่ย 4
สี่อันละ40 บาท3 อัน 100
3 อัน 100เอาหวานค่ะ
ทุกคนเหมือนเจ๊ฝ่ายไหม
ปึ้ง เหมือนจะไป ปึ้
เหมือนเจ๊ฝ่ายไหมเดี๋ยวนี้จะไปขายนี่นะไข่เจียวปู
งก็คือใส่แว่น ขายเจลปู ก็คือใส่แว่นก็คือใส่ตาสั้นกันหมดเลย
เหมาะกับมือเลย
เหมาะกับมือ
เออ ไป ซอมากกูจะบ้า
ตรงนี้สวยมาก คนหยุด
คนอยู่ไม่ซื้อ
เหมือนตอนมึงอยู่อิตาลีเลย ตอนอยู่ตรงนี้สวยมาก
เนี่ยค่ะเราได้แว่นมาอีกหนึ่งอัน เย้
ทุกคนมันผ่านมาสักครึ่งแล้วเรารู้สึกเหมือนเราจะล้มละลาย
งบ budget 200ของเรายัง จะยังอยู่ไหม
200จะอยู่200อยู่ไหม200นี่คือ รวมข้าวค่ากินแล้วนะ รวมค่ากินแล้ว
แต่เนี้ยน่าจะเกินแล้วนะเย้
ดีใจจังเลยแม่ภูมิใจในตัวเรามากไหมนะ
เสื้อแฟนอะไรเงี้ย แต่ว่าจริงๆแล้วซื้อเองทั้งนั้น
เนี่ยค่ะ
เจ็บปวดมาก
ดีมาก นี่
แคนดิเดต5อัน
ช่วยด้วย ล้มละลาย
แล้วหลังจากที่เราเดินมาได้2 ชั่วโมง หน้าเริ่มมัน เริ่มเยิ้ม
ผมไปทุกอย่างไป
เราสู้ได้แล้วคะ และกิฟ1 2 3
เน็กไทอีกหนึ่งช่วยด้วย
ไปกันต่อฮะ
ไปกันต่อ
ซื้ออะไรจ๊ะ
ซื้อเป็นลิ้นจี่โซดา 19 บาท
นี่เจอดา19 บาท
กินปะ เฮ้ยมาแล้ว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  มาแล้ว
อย่าถ่ายน่ากลัว
ลิ้นจี่โซดานะคะ
มีอะไรน่าสนใจบ้าง
นี่นะคะ แกงคนติดแกรม
แกมสุดท้ายมานั่งกินข้าว
ถูกซูชิ
เต็มที่เลยลูก
ซูชิ สุดยอด สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เรา ซื้อของเสร็จแล้ว เย้สัมภาษณ์หน่อยค่ะเสียไปเท่าไหร่คะ
425 บาทถ้วน
เออเป็นไงล่ะ
เสียไปเท่าไหร่จ๊ะ
335 บาทค่ะ
เออ
เสียไปเท่าไหร่จ๊ะ
56 บาท
เออเสียไปเท่าไหร่
ไม่เสียเลยค่ะ
332 บาทเย้
ข่าวนี้นะคะพวกเราก็มาที่ตลาดเปิดแอร์มือสองพันทิปชั้น8วันนี้เราก็ได้ของแบบว่าเนี่ยเห็นปะได้กันมาเยอะมากอันนี้ได้เสื้อได้กระโปรงได้ชุดนี่ได้แบบว่ากระเป๋าได้เนคไทแบบมาเยอะมากเสียกันไม่ถึง500ก็แม่300ทุกคนเฉลี่ยมาไม่เกิน
คือได้ชุดหนึ่งแน่นอน
5 อย่างน้อยทุกคนมาที่นี่นะทุกคนจะได้ outfit กลับบ้านไปแล้วแน่นอนหนึ่งชุดสามารถใส่ไปเที่ยวได้ทุกที่
วันนี้เราถ่ายรูปสวยๆกันด้วย
ใช่
feel vintage เดี๋ยวจะ insert ขึ้น
มีรูป เดี๋ยวทุกคนไปติดตาม ตรงนี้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 
ตรงนี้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 
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ช่วยเกรงใจคนตัดต่อด้วย
คือเราเอง
นะคะก็อันนี้ก็ enjoy มีความสุขมาก
Enjoy
เงินในกระเป๋าไม่สะเทือนมากแล้วก็มีความสุข
enjoy enjoy ใช่นี่มีคนนี้มีความสุขมากทุกคนมีความสุขมากนะคะแล้วก็ได้ของกินด้วยได้กินได้เที่ยวได้ช็อปได้เที่ยวกับเพื่อนนะคะแบบว่าเป็นทริปที่
กินอร่อย
อยู่ในใจเราตลอดไป
อยู่ในใจเราตลอดไป
อยู่ในใจเราตลอดไปว่า
บายบาย
บ๊ายบาย นี้อันนี้ behind the scene นะคะคนเหลือตังค์กลับบ้านกี่บาท น่าสงสารมากเหลือเกิน ทุกคนคะเนี่ยนี่คือสภาพคนติดแกรม
อันนี้คือคนที่มีกล้องก็ต้องรอโหลดรูปนะคะทุกคนถามว่า AirDrop ได้ไหม AirDrop ได้แต่170 รูป
โอเค 170
บ้า